สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักข่าวกำลังตามหึ่งพระเอกหน้าหยกติดโควิดจากผับดังแต่เก็บตัวเงียบข้าเผือกหูผึ่งขึ้นมาอีกครั้งเมื่อวันที่ 22 เมษายนนักข่าวคนดังเต๋าทีวีภูออกมาเผยประเด็นข่าวซุบซิบว่าด้วยพระเอกติดโควิดแต่ยังเก็บตัวเงียบงานนี้มาพร้อมคำใบ้อักษรย่อตัวเดียวหล่ออ้อแม่เล่นข่าวคนดังนะคะพวกพระเอกไปแม่ไม่เล่นนะลูกนะโดยข้อความในโพสต์ของเต๋าทีวีภูระบุติดอีกรายลือหึงจากผับดังพระเอกหน้าหยกติดโควิดแต่เจ้าตัวยังคงเก็บตัวเงียบกริบใครอีกนะงานนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมว่าเล่นได้ทุกช่องใช่ไหมเต๋าก็ตอบว่าตอนนี้ได้ทุกช่องและไม่ได้หมายถึงคนที่เพิ่งแถลงไปแต่อย่างใดคนนี้เดี๋ยวคงจะบอกตอนนี้นักข่าวทีวีภูกำลังตามอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ